สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสนะคะที่ได้มาไหว้พระ
วัดถ้ำแสงธรรม
ทำบุญที่วัดถ้ำแสงธรรม ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ก็อยากจะแนะนำสถานที่ไหว้พระแล้วก็เที่ยวไปด้วย ใครที่มีโอกาสได้มาที่ ขอนแก่นนะคะ หรือ ผ่าน ก็ มา เที่ยวชมมาไหว้พระ ได้นะคะที่วัดถ้ำแสงธรรม อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือสถานที่ที่เราจะขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็จะพาดูบริเวณรอบๆเดินเท้าเข้าไปเลยค่ะ
นี่นะคะ มาวัดถ้ำแสงธรรมกันค่ะ
อากาศดีมากค่ะ ลมเย็นสบาย ถึงจะมีแดดร้อนจัด แต่ว่า มีลม สบาย เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะคะ ว่า เป็นยังไงบ้างรอบๆบริเวณวัดทางเข้าวัด อันนี้ก็จะเป็นสวนมัน แล้วก็ สวนลำไยค่ะ ก็มีโอกาสมาครั้งแรกก็เลยอยากจะ แนะนำสถานที่หากใครอยากที่จะมาไหว้พระทำบุญ แล้วก็ได้มาเที่ยวชมวิวด้วย ก็เลย ขอแนะนำสถานที่ แห่งนี้นะคะ ก็ ใครที่มีโอกาส ก็มาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วน ด้านล่าง ที่ก่อนที่เราจะขึ้นข้างบนค่ะ แล้วก็มาไหว้พระ ก็จะมีพระศิวลี เทพทันใจ นี่ก็จะมีภูเขาค่ะ ตามบริเวณรอบๆวัด เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่า จะสวย มากไหม แล้วบรรยากาศดีแค่ไหน
ขนาดไม่อยากหางานไปปลูกไว้บ่ให้บ่อยากให้มีแต่ต้นไม้นะ ถ้ามีแต่ต้นไม้มันก็สิคร้านไปเด้คนเนาะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะ ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็มาสักการะบูชาไหว้พระด้านล่างนี้ก่อน ที่มี พระศิวลีและก็เทพทันใจด้วยค่ะ เพื่อขอพร ก็จะมีคนเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ มาที่วัดถ้ำแสงธรรมแห่งนี้ นี่ก็คือบันไดที่ขึ้นไปจะมีพญานาคสวยมากเลยค่ะ บันไดทั้งหมด 480 ขั้นนะคะ ที่จะขึ้นไปถึงที่เหมือนมีรอยพระพุทธบาทด้วยค่ะ นี่ค่ะ วัดถ้ำแสงธรรม นี่ ยังมาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ชอบมากเลยค่ะ ด้วยบรรยากาศที่มันร่มรื่น ลมเย็นสบายดี แต่ว่าเรามาขึ้นบันไดขึ้นข้างบนกันนะคะ ก็จะเหนื่อยหน่อย
นี่ แม่กิ้งกือ รถไฟด่วน กิ้งกือนำโชค
มาวัดถ้ำแสงธรรม มากับครอบครัวนะคะ ก็ได้มีโอกาสมา ในช่วงสงกรานต์อาจจะมีโควิด แต่ว่า เราก็ป้องกัน ใส่ผ้าปิดจมูกค่ะ ต้องบอกว่าชอบมากเลยค่ะ สถานที่ตรงนี้ คือ มองแล้วมันเป็นสีเขียว แล้วก็มันมีลมเย็นสบาย ทำให้รู้สึกว่า มันผ่อนคลายค่ะ
ขอนั่ง มามามา นี่ยังคอยน้อยๆนี่นะเอามาแม่ขวดเปล่าน่ะ
ก็มาถึง ตรงถ้ำแล้วนะคะ ที่เราจะเข้าไปไหว้พระ แล้วก็ไป ชมข้างในกันดีกว่าค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดูรอบๆไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็คือ ที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนสังฆทานค่ะ เพื่อไปทำบุญ นี่ก็คือภายในถ้ำนะคะ ที่นี่เย็นมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าลมพัด เย็นมาก ใครที่มีโอกาสได้มาที่ขอนแก่นได้มาอำเภอสีชมพูนะคะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมา ไหว้ ขอพรแล้วก็มาเที่ยวชม ถ่ายรูป กับวิวทิวทัศน์สวยๆ เย็นสบาย อันนี้ก็เราก็จะดูภายในถ้ำนะคะ ก็ เขาก็จะ มีพระมีปู่แก่ค่ะที่ ไว้ให้ ทุกท่านที่ได้เดินทางมาเพื่อมาขอพรสักการะก็มีที่ ให้บูชา สิ่งของที่เป็นมงคลนะคะ เพื่อกลับไปบูชา อันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะคะ อันนี้เป็นแสงจาก แสงพระอาทิตย์เลย ที่ส่องเข้ามา นี่ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบน อีก ที่ค่ะ ก็จะพาขึ้นไปตรงเจดีย์แล้วก็จะขึ้นไป บนสุด เพื่อไปไหว้ รอยพระพุทธบาทนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงตรงนี้เป็นเจดีย์นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆนะคะว่า ทิวทัศน์เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าเย็นค่ะ ลมดีมากเลย ที่เห็นอยู่ข้างบนนะคะ ก็คือจุดที่เราจะขึ้นไปบนสุด ไปไหว้รอยพระพุทธบาทค่ะ เขาเขียนว่าทางไปเจดีย์นะคะ นี่ขึ้นมานี่คือวิวข้างบนยิ่งขึ้นมาที่สูงๆยิ่งสวยมากๆเลยค่ะ นี่เป็นจุดชมวิวนะคะ นี่มีภูเขามี สถานที่ที่เขาปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกลำไยนะคะ แล้วก็ปลูกข้าวโพดกัน แล้วก็เขามีเตรียมหน้าดินด้วย แล้วก็ มองเห็นหมู่บ้าน หลายๆหมู่บ้านนะคะ ที่แบบมีถนนมีอะไรเงี้ย ให้เราดูแบบ เห็นรถวิ่งเงี้ย สบายตามากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นมาบนสุดนี้แล้วนะคะ นี่มาไหว้รอยพระพุทธบาท ต้องบอกว่า แม้แต่คนแก่ ที่คุณป้า ก็ยังขึ้นมาถึงที่นี่ได้ แล้ว เด็กๆวัยรุ่นก็ต้องขึ้นมาให้ได้นะคะ เพื่อมา ไหว้พระมา บูชารอยพระพุทธบาท แล้วก็ขึ้นมาชมวิวค่ะ ต้องบอกว่าสวยมาก นี่ก็คือรอยพระพุทธบาทนะคะ ก็ ใครที่ขึ้นมาจุดสูงสุดนี้ได้ก็ ไม่ไกลมากค่ะ 480 ขั้นนะคะ บันได นี่ ก็จะมี ที่ตีฆ้องตีระฆังนะคะ แล้วก็มาตีกันเพื่อ ให้ เสียงมันดังก้องไป ทั่วให้ได้ยินถึงสวรรค์เลยค่ะ นี่บริเวณ ทิวทัศน์ที่เราขึ้นมาเราก็จะมองเห็นตรงนี้ค่ะ ก็จะมี ภูเขามีต้นไม้มีหมู่บ้าน ให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมาก ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ มา ถ่ายรูปกับวิวสวยๆ นี่แล้วเราจะเดิน ลงข้างล่างนะคะ ตอนขึ้นมาต้องบอกว่าหายใจ แทบไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าแบบ เหนื่อยมาก แต่ก็สู้ค่ะ เพื่อที่อยากจะขึ้นมาไหว้และอยากจะมาดู วิวสวยๆ แล้วก็เดินลงมา แล้วก็จะ พา ลงไปตรงเจดีย์ตรงนี้ค่ะ จะมีการเหมือนการเสี่ยงทายตรงนี้ค่ะ ก็อธิษฐานแล้วก็เสี่ยงทายได้หาก ก็อธิษฐานเอาค่ะว่าเราอยากได้อะไรแล้วเราจะสำเร็จไหมก็ให้ยก เหมือนหินที่เป็นรูปพระค่ะที่วางอยู่ข้างล่างสองอัน แล้วเราก็ลงมาตรงหน้าปากถ้ำนะคะ นี่ก็จะมี สวน ก็จะมีน้ำตกจำลองนะคะที่ทำขึ้นมา ต้องบอกว่า สวย ทิวทัศน์สวย แล้วก็ ร่มรื่น เย็นสบาย ถึงแม้จะเจออากาศที่แบบเหมือนแดดแรงๆค่ะ แต่ว่า ด้วย แดดแรงแต่ว่ามีลมพัดผ่านมาให้เราชื่นใจตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างนะคะ เพราะว่าเราไหว้พระไหว้อะไรเสร็จแล้ว เราก็จะลงข้างล่างกันค่ะ แล้วก็ จะได้เดินทางกลับ แล้วก็จะมีคน ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ที่มาที่วัดถ้ำแสงธรรมแห่งนี้ ก็จะมีคุณลุงคุณป้า คุณยาย เด็กๆมา ไหว้พระแล้วก็มาเที่ยวชม วัดถ้ำแสงธรรมแห่งนี้นะคะ
ลูกหลานอยู่ข้างล่างนี่ละ
ก็บ่เป็นหยัง ทำบุญอธิษฐานทำทานปรารถนานะคุณแม่เด้อ
ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำให้มาที่วัด
เป็นวัดที่ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องสาธุชนชาวพุทธ
ถ้ำแสงธรรมแห่งนี้ ก็ใครที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญสร้าง
ทุกระดับชั้น สร้างมาจากเงินบาท เงิน5 บาท10 บาท 20 บาท
ก็มาร่วมได้นะคะ
100 บาท500 บาทแบ่งละพัน
ที่วัดถ้ำแสงธรรม ก็ได้ยินเขาบอกว่าเริ่มสร้างมาได้ 23 ปีแล้ว
หลวงปู่ว่าเงินที่เขาโยนท่านในน้ำบาทเงินบาทช่องเก็บเอาไปแลกกองกระสอบ
ก็เลยอยากจะ
เราก็เอามาซื้อ
แนะนำสถานที่ตรงนี้มาใครที่
วัสดุ เป็นค่าแรงงานสร้างไป
อยากหาที่สถานที่ใหม่ๆท่องเที่ยวหรือไหว้พระสักการะบูชาก็มาได้นะคะแนะนำตรงนี้
บ่ได้เป็นวัดที่ว่ามีเจ้าภาพบริษัทกระทิงแดง บริษัท
แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆ และถ้ามีโอกาสได้ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะ แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ของตัวเองนะคะ มาให้ทุกท่านได้ชมรับฟังรับชมกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ ติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ